ชัยสายเพชรครับ
เอาเล่เอาเล่เอาเล่
เจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือเด่นชัยอันลือชื่อ ขอสังพรไพศาลครับพี่น้องนายต้อนรัตยา สังพันธ์ธนูเพชร เด่นชัยเฟื่องฟ้าฟ้าปูครับ
สวัสดีครับพี่
34 ชั่วโมงเต็มครับติดตามรับชม เรื่องสนุกจากทีมงานบ้านสุดที่รักครับ
ดวงไม่ดีเลยแกน่ะ
เหรอ
เอาไปเอาไปเอาไป
หายไปขึ้นใหม่พี่เดี๋ยวลงเอง คนจะดังอุปสรรค นี่แหละเราโจรให้ จอม ทลายโลกมาจากขุมนรก พิโรธ ไม่เคยสลบรถรักนี่เรื่องร้ายเที่ยวหลักควรรู้ หากินทางอ่อนเป็นโจรป่าและชอบเข็นชอบฆ่าสร้างเข็น เพราะความยากแค้นแสนว่าลำเข็น ต้องสร้างต้องเข็นคมคู่
เมื่อเกิดเป็นโจรแล้วก็ต้องปล้นต้องจี้ถ้าพบแล้วเจ้ารีเรียกกระนำหากใครไม่เกรียมก็ต้องเตรียมน้ำกำถึงขัดจะซ้ำคิดสู้
ขุนโจรหัวใจใจตน ใจอกุศลจ้องตา หากใครมาขวางกูนี่จะฆ่าหากใครมาขวางกูนี่จะฆ่าเมื่อมาขวางหน้าข้าสู้
ที่เราโดนใจเฮ้ยใครจะได้มาขัดแย้ง ต้องเจอกับไอ้ฟักแฟง
เฟือง
ฟ้าแฟนเครื่องผูครับ นี่คือซ่องโจรนะครับ
ลูกพี่ ลูกพี่ครับ
ว่าไงลูกน้อง
โอ้โหนี่ลูกพี่ ดูแต่งตัวหล่อใครแล้วพี่
สวัสดีด้วยลูกพี่ สวัสดีครับลูกพี่
ลูกพี่รับรางวัลก่อนลูกพี่รับรางวัลก่อน
ขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมผู้เกียรติครับ
ทุกวันนี้พวกเราเป็นมหาโจร
วันนี้
อีกไม่กี่วันข้างหน้าคงจะได้เป็นพระครูโจรเป็นแน่แท้
วันนี้พี่ฟักวันนี้พี่แฟนด้วย
ตอนนี้เป็นมหาแล้ว
มาหาจำเริญ
กูลูกพี่ใหญ่อยากจะรู้เหลือเกินว่าณบัดนี้ภายในซ่องโจรของเราเป็นยังไงบ้างวะ
อะไรเหรอ ตอนนี้พวกเรา ก็มีความสุขดีอยู่ในซ่องโจรแต่อยากจะบอกกับลูกพี่ว่า เสบียงในซ่องโจรของเรามันล่อยหลอลงไปทุกทีแล้วจะทำยังไง
มันไปได้ยังไงอ่ะ
หมดแล้วพี่
โอ้โห ไม่เป็นไปได้ยังไงแล้วก็เรากินกันทุกวัน
พี่อยากกินหมูอยากกินหมูหมูหมดแล้ว
แล้วจะให้กูทำไงอ่ะ
ก็ออกบ้านสิพี่
แล้วเราจะไปออกปล้นที่ไหนกันวะ
ได้ข่าวมาว่าวัดดอนเจดีย์เขาจัดงานประจำเดือน ประจำปี
ทำปีเลย
เขาจัดทุกเดือนสิงหา โอ้โหนี่คนไปทอดกฐินเพียบเลย
มึงเห็นว่ายังไง
ปล้นเงินพระป่าปล้นเงินกฐินที่วัดนี่แหละดีที่สุด
นี่ปล้นหลวงพ่อก่อนเลยเงินเยอะ
ดีไหมวะ
ถูกต้องครับดีที่สุด
ถ้าหากแม้เห็นพร้อมต้องกันแล้วก็เตรียมสมุนซ่องโจรให้เพียบพร้อมแล้วก็ออกปล้นเดี๋ยวนี้
ได้พี่
เดี๋ยวฉันจะไปเตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์โชคดีไปเจอกันหน้าซ่องโจร
ครับ ครับลูกพี่
ครับผม
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ว่า
มาแชร์กัน
ท่านน่ะ
มาแชร์กัน
ลงนั้นมันมาให้หมดลงนั้นมันออกมาให้หมด
มันฆ่าวัว
ท่านเนี่ย
มันฆ่าควาย
เฮ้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  นี่ โอ้โห
ตัวโกงนี่กรรมตัวโกงนี่กรรมเกียร์ตัวโกงเกียร์ตัวโกงเขาไม่นิยมรับกรรมเขาไม่นิยมรับกรรมไปก่อนละสวัสดี
ไปก่อนละสวัสดี เอวดีนะเนี่ย
ท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติณช่วงเวลาต่อจากนี้พบและสัมผัสกับหนุ่มผู้นำทีมงาน ผู้ก่อตั้งลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ แน็กกี้เดอะคอมเมดี้ครับ
ลิเก คือแม่ง ที่เดิมที่เราเคยเล่นที่มีคนอยู่แค่นั้นกลับกลายเป็นคนเป็นพันๆคนนะผมก็อยากแบบว่าปลูกฝังให้เด็กรู้ว่า
ดับไฟนะครับ
เฮ้ยนี่มันคือรากเหง้าของเรานะความเป็นไทยมันคือแบบนี้นะ แต่เอาจริงๆเลยถ้าเกิดผมยังมีลมหายใจอยู่ โหยังไงผมว่าลิเกคงไม่มีเป็นประเทศไทยอยู่
เสียงตบมือต้อนรับหนุ่มผู้นำทีมงาน ลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สองเทพบุตรสุดที่รักแน็กกี้เดอะคอมเมดี้ครับ
ที่ผมนับถือช่วยปรบมือให้หน่อยเป็นไร แน็กกี้ขอฝากหัวใจท่านอย่าเพิ่งได้ เกลียดชังลิเกจะโด่งเด่นดังถ้าหากท่านยัง นิยม
กี้มาแล้วแนกกี้มาแล้วจ้า แนกกี้มาแล้วแนกกี้มาแล้วแนกกี้มาแล้วจ้า
ลิเกเป็นสิ่งโบราณสืบกล่าวเล่าขานปู่ย่าตายายเนื้อร้องทำนองเปลี่ยนไปให้ทันสมัยเชิดชูแน็กกี้จะสร้างผลงานให้มาตรฐานมาดี
มาแล้วแนกกี้มาแล้วแนกกี้มาแล้วจ้า แนกกี้มาแล้วแนกกี้มาแล้วแนกกี้มาแล้วจ้า
หากเมตตาแน็กกี้จะมาให้ดู หากอุ้มชูแน็กกี้จะอยู่คู่ใจ หากว่าคิดถึงติดตราตรึงซึ่งข้างใน หากไม่คิดจริงใจไม่มาไวๆแม่ มา
แนกกี้ออกแล้วแนกกี้ออกแล้วแนกกี้ออกแล้วจ้า น้องนายเดอะคอมมาเรียนครับ และพระเอกรุ่นจิ๋วไอ้จื้อวัดลาดประดุก หรือน้องตะพรลูกพ่อพล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ อ๋อชื่อจื้อ อยู่บ้านอยู่ที่ไหน สงสัยไม่มีบ้านอยู่เว้ยเด็กคนนี้นอนวัด
มึงก็ไม่ถามที่มันเคยตอบได้ล่ะ ไปถามบ้านอยู่ไหน ดีมันไม่ตอบว่าอ๋ออยู่ติดกับบ้านพ่อมึงไง ไอเวน
ไม่พ่อมันกับผมเป็นพี่น้องกัน
อ๋อ
อยู่ติดกัน
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทอง
อยู่อันนี้วัด ไซนิโคร ธาราม
ครับผม
ชื่อแบบถ้าเกิดเราลองเรียกเป็นภาษาอังกฤษไหม
ไม่เขา
ว่าไซโครธาราม
ไม่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเขา พี่นิโค พิริโอเขาเป็นคนสร้างไว้
ขอบคุณพ่อพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองมากเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ที่นี่เป็นอำเภอ ไชโยนะครับผม ก็โอกาสที่เรามาเล่นอำเภอไชโยเนี่ยส่วนมากก็จะไปเล่นที่วัดไชโย
ฮะ ใช่ครับผม
นอกนั้นในอ่างทองเราก็จะไปเล่นแถวโพธิ์ทองใช่ไหม
ครับ
แถวลึกๆลงไปจากโพธิ์ทองก็แถว วิเศษ
ใช่ใช่
นะครับผมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็ตามกันมาจากหลายสถานที่นะครับขอบคุณมากที่มาเป็นกำลังใจให้กับสองเทพบุตรสุดที่รักกันในวันนี้นะครับผม ขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสด้วยนะครับที่ได้เมตตานะครับผมแล้วก็ให้สองเทพบุตรสุดที่รักมาทำการแสดงนะครับผม
ขอบคุณนะครับ ติดต่อไป บังเอิญเราว่างพอดีเลยนะครับ
อะไรนะ
บังเอิญพอดี
บังเอิญเหรอ
บังเอิญว่าเราว่างพอดีทางวัดโทรไปปุ๊บอ่ะเราก็ว่างพอดีอีกนะครับ จริงๆก็ยังมีโทรมาอีกแล้ววันที่16
17
17โทรมาอีกแล้วบังเอิญผมว่างอีกแล้ว
ปกติงานเราจะชุกชุมมากเลยนะ
ครับขอบคุณครับผม
ยุงชุมแค่ไหนงานเราชุมกว่ายุงอีกนะ
คุณแม่ คิดได้ครับ มึงดูได้ไอ้นั่นหลับปะวะ
นี่ปกตินี่มันจะเหมือนแบบไปรับมันก่อนไปรับมันก่อนลูกไป
ขอบคุณครับ รับรางวัลก่อน
ถูกครับด้วยครับถูกครับด้วย
ครับโอเค
ขอบคุณนะครับ
นี่
ขอบคุณพี่อ้อยยาลิศด้วยนะครับ
อ๋อ
นี่
ขอบคุณนะครับรางวัลที่อะไรนะ มาดามอาร์มนะครับ มาดามอาร์มที่มอบรางวัลมาให้นะจ๊ะฝากมาเดี๋ยวให้นัตตี้หอมแก้มแทนให้นะขอบคุณมากดูไลฟ์สด
โอเค
นะครับ
ไปลูก
เฮ้ย
เมื่อช่วงเย็นฝนตกใช่ไหม ฝนตกนะแม่ น่าจะตกนะพื้นเปียกขนาดนี้นะ ฝนตกนะครับช่วงนี้หน้าฝนครับ ธรรมดาฝนต้องตกเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เนี่ยดูไปเรื่อยแม่เกินสองสามฉากกันแต่แม่ก็ตก
เฮ้ยได้ตังค์อย่างเดียวนี่จะไม่ทำงานไม่ได้นะไม่ใช่ว่าออกมารับตังค์นะ
เฮ้ยมีมันมี
มันมีอะไรหรือเปล่า
อ้าวมึงต้องดูตรงนี้โชว์ตรงนี้เลยได้ไหม
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวก่อนให้แม่ใหญ่ก่อนมานี่ก่อน
อ้าวโอเค ไปเอาลูกเราตังก่อนวันนี้จะดูเบอร์หน่อยนะครับเพราะว่าพ่อเขาต้มใบกระท่อมให้กินไป
แบบนั้นนะ ใบกระท่อมมันก็ต้องแบบเฮ้ย มีแรงมีกำลังดิ
อันนี้ก็เป็นสูตรแบบว่าต้มกับยาแก้ไอมันจะมึนๆหน่อย
ไป
ขอบคุณ
อยากได้ยินอยู่ในแม่
นี่ ดูครับดูครับแม่เขาด้วย
โอ้โห
ดูครับด้วย
ขอกอดก่อน
โอเค
โอ้โห
โอเค
แม่
ดูครับ
ครับด้วยได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ดูครับด้วยได้ทั้งหมดเท่าไหร่เงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่
เขาถามพี่ว่าเท่าไหร่เขาไม่รู้ว่าเท่าไหร่เขาไม่ได้นับ
เนี่ยรวมกันเนี่ยเท่าไหร่500มึงได้ไม่ถึง400เลย มึงก็พูด
ทำงานสิพี่เขาทำงานสิไม่ใช่ว่าออกมาจะมารับตังค์อย่างเดียวทำงานหน่อยสิ
ได้
เขาทำอะไรได้บ้างเนี่ย หุ่นตัวนี้เขาทำอะไรได้บ้าง
แต่ว่าต้องตั้งใจดูนะครับโชว์ได้รอบเดียว นะครับเราโชว์ได้แค่รอบเดียว
พ่อพี่น้องที่อยู่ไกลๆนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะเปิดโชว์แล้วนะครับผม
ครับผม
เราโชว์ได้เพียงแค่รอบวันละรอบ
วันละรอบครับ
นะครับผมแล้ววันนี้เป็นพิเศษเลย
เราโชว์
มาเล่นที่อ่างทอง
แค่รอบเดียวครับจบรอบนี้เดี๋ยวเราปล่อยงูมีอับดุลนะครับ พร้อมยังครับพร้อมยัง
อะไรสูงๆหน่อยสูงๆหน่อยเดี๋ยวคนข้างหลังไม่เห็น
โอเคอุ้มเลยอุ้มคุณอุ้มเลยคุณอุ้มเลย
อ่ะ อ่ะปุ๊บ
โอเค พร้อมยัง มึงประคองตูดมันได้ไหม
ทำไมอ่ะ
กูกลัวว่ามันจะทำไม่ได้ถ้าอุ้มอย่างเงี้ย
เอา
อย่างนี้ดิ
ให้เห็นชัดๆนะ
โอเคมือออกพร้อมยัง พร้อมแล้วดนตรีไป
แรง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 ลูกพ่อแรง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  กูว่าเด็กปวดขี้ว่ะ มึงเชื่อกูดิพี่นายปกติมันจะแบบฮึบอัพฮึบอัพว่ามันปวดขี้
มึงมันยังไม่สุดทางนี่มันเพิ่ง intro
โอ้ยพ่อ
ไอเวรดนตรีไป
ขี้
เดี๋ยวเอาลงกันดิเอาลงกันดิ เอาลงกันดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าวเหี้ยขี้แตก แม่ทำอะไรเด็กขี้แตก
ว่าแล้วมันปวดขี้
หนูขี้แตกใช่ไหม ใช่
มึงพามันไปล้างตูดก่อนเลยที่ผาย
โอเค ไอ้หนูมานี่ลงมาล้างตูดก่อนโทษทีแม่เด็กขี้แตก ไอ้
โอ้แม่ปกติเขาจะฮึบฮึบฮึบเลยลงไปขี้
เด็กขี้แตก
วันนี้นะครับผมเรามีของดีนะครับผมหรือว่าสปอนเซอร์ของเรานั่นเองนะครับผลิตภัณฑ์
เป็นของดี
นะครับผมเอามาแจกพ่อพี่น้องชาวไชโยนะครับผม
ครับผม
ไวๆเส้นเหนียวนุ่มไม่อืดนะครับ
จ้ะ
อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นระยะเวลากว่า50 ปีนะครับผม
ครับผม
อันนี้ข้างในนี้อาจจะมี ไวๆ6ห่อนะครับแล้วก็แถมกระบอกน้ำไวๆด้วยนะครับผม เราจะให้เด็กอำเภอไชโยนะครับผมให้เด็กนะครับ
เราต้องเอาเด็กที่เด็กที่สุดดีกว่า เอาเด็กที่อายุต่ำกว่า2 เดือนมารับนะฮะ
มึงจะให้มันคานมายังไงที่ผายเดินไม่ได้พี่นาย
มึงให้แม่เขาอุ้มมาสิ
อ๋อมีไหมเอาเด็กอ่ะเอาเด็กกลุ่มเนี้ยมาลูกมาไอ้หนูมา
มีไหมฮะ
ไม่ต้องกลัวลูกพี่ไม่กัดหรอกฉีดมาแล้ววัคซีน อะไร
ไอเด็กก็ไม่อยากได้หรอกแต่ผู้ใหญ่อยากได้มึงไปสิมึงไปสิมึงไปสิ
พ่ออุ้มมาพ่ออุ้มมาอ่ะหนูจะเขียวอุ้มมาอุ้มมาครับ
อย่างเงี้ยได้ตัวน้อยๆอย่างเงี้ยมา
ได้ ตัวน้อยเงี้ย
มาเอา
แล้วบอกเด็ก ลูกอ่ะ
โอ้โหหน้าตาดีเว้ย
เฮ้ยหน้าตาดีโอเค
ไอ้เด็กกูอยากมีลูกน่ารักอย่างนี้จังเลยวะ
มึงก็ให้เมียเขาให้พ่อป๊อปปี้สิ
เฮ้ยเหี้ยพระเอกมุกนี้เหี้ย
ง่ายๆ
ไว้ กับขาลิเก ให้พระเอกพุกปี้ ไว้
ดัมมี่เขายังเรียกปี้เลยมันหยาบตรงไหน
พี่ขนลุกไปหมดเลยเนี่ยเล่นมุกอะไรกับพี่เนี่ย
อ่ะมีไหมมีไหมฝั่งนี้ฝั่งขวา
มีใครที่ไม่ได้มาจากจังหวัดอ่างทองไม่มาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
มี
พี่มาจากไหนครับ จากไอหีบลุกมาเลยพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
มาเลย
มาพี่มา
พี่ลุกมาขอเอาหีบมาดูด้วยมาจริงเปล่า
เขาจะขนมาทำไมล่ะหีบเรือ
ออกมาจากสัตหีบจ๋าพี่มาจากไหน
ลพบุรี
ลพบุรีโอเค พี่มาจากลพบุรีเหรอโอเคลพบุรีคนลพบุรีต้องตูดแดงนะพี่ตูดแดงป่ะ
มันลิง
โอเค
ผมสาย
อะไรพี่ ไม่เป็นไรพี่ฝากอาไปเดี๋ยวอาไปให้มันเอง ได้จ้ะ พี่มาจากสัตหีบจริงเหรอ
อ๋อ สัตหีบ
จริงปะเนี่ย
มาเพื่อดูลิเกเลยเหรอ
พี่จะมาทำไมถึงนี่เดี๋ยวมันก็มีงานชลบุรี
เอ้า ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะพี่นะพี่มากี่คน มากับแฟนกี่คนพี่ทั้งหมดกี่คน3 คน
แล้วแฟนพี่กี่คน
เขามากัน3 คน เขามา3 คน
อ๋อเหรอเห็นเขาบอกมากับแฟนกูอยากรู้แฟนเขามีกี่คน
แต่ว่าแม่เชียงรายกูมา
เชียงใหม่
แม่เชียงใหม่ ที่เชียงใหม่เชียงรายก็ใกล้ๆกันนะแม่เชียงใหม่กูมาแต่ไม่กล้ายกมือ
ทำไมอ่ะ
เพราะแม่กลับไปที่เชียงใหม่ไปซื้อไวๆที่นู่นถูกกว่าซื้อที่นี่
ที่นู่นห่อเท่าไหร่
ที่นู่นห่อละ5-6
ห่อ
บาท
ละ
มาซื้อหน้าโรงลิเก4 ห่อ 1,500 แม่บอกแดกไม่หมดไอ้เหี้ยไม่กล้าเคี้ยวแพงเหลือเกิน
แม่จะซื้อเปล่า เอามา
แม่เอาไหม
เอาไหมเนี่ย ไปลงไป เอาพี่นาย
กูอีกแล้ว
ต้องพี่แล้วต้องพี่แล้วลงไปหน่อยลงไปหน่อย อันนี้แม่มาจากเชียงใหม่นะ
แม่มาจากเชียงใหม่
คือทุกครั้งที่เวลาของเทพบุตรสุดที่รักมีงานแกบินมาจากเชียงใหม่เพื่อมาดูลูกอ่ะ
มาตลอด ขอบคุณรองเท้าจากคุณพร
ผมด้วยไหมแม่
คุณปุ๋ยด้วยนะครับ
ผมก็จะอยากเอามาแจกแต่ว่าแม่โอ้ เราว่าเกรงใจแม่เนาะ ไม่อยาก ถามว่าเราอยากได้ตังค์จากแม่ไหมก็พูดตรงๆจากใจเลยแม่ว่าผมก็
แจกนะแม่ ทำไมมาทุกครั้งจะต้องเห็นเอาจริงนะผมมันไม่ได้เห็นหรอกแต่ตาแดงเขาเห็น ตาแดงเขาชี้เชียงใหม่มาเชียงใหม่มาคือถ้าเกิดว่าหนูได้ตังค์จากแม่หนูก็ต้องแบ่งเขา 10%
นี่มึงกำลังแบบกำลังบูลลี่พ่อผมอยู่นะครับพี่
เอากูไม่ได้บูลลี่พ่อมึงอ่ะเขาต้องขายหมูไง ถ้าให้แม่ผมให้มา10 บาทผมก็ต้องแบ่งพ่อแดง1 บาทไง 10% อ่ะ
เอา 10% มาแม่โอ้โห อ่ะของพี่นายสีม่วง
ครับแม่ขอบคุณครับ
ไวๆขอแม่เห็น
เฮ้ยพี่ ไวๆมีถุงนี้อีกตั้ง 5-6 ถุงไหม ไอ้ห่าขายดีว่ะ
ถุงละ500เลยเหรอ
เออโอ้นี่แม่กลับไปแม่ไม่กล้ากินแล้วต้องเก็บไว้
ทำไมอ่ะ
ค่อยๆแทะไปเรื่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยกลัวหมดไว้ที่หายตั้ง500
โอ้โห โอ้ย
โอ้โห
เอาละของกูพี่เชื่อผมดิ
แม่เตรียมไว้แล้วด้วยตั้งหากอีกอะ เหมือนแม่จะรู้ว่าไอ้พวกนี้ต้องขอตังค์แม่แน่ๆน่ะ
อะไร
อะไรนะแม่ พรุ่งนี้ไปเจอสามโคกโอเคแม่3 วันเลยโอเคหนูแบงค์พันไม่เอาแล้วหนูขอวันละ500เงี้ยแน่ๆพอละ แม่เอ้ยเอาแม่ไปจ้าแม่จ๋าขอบคุณมากนะแม่ เอ้ยไม่เป็นไรแม่ก็ให้ แม่กลับเชียงใหม่เมื่อไหร่ 15 นี่กลับเลย
15 อ่า
ได้เดี๋ยวหนูฝากตังค์มาทำบุญกับครูบาบุญชุ่มหน่อยได้ไหม เอาไอ้เหี้ยกูศรัทธา
อยู่ในกรุงเทพท่านรักษาอาการอาพาธอยู่
เอาเลย
รักษาอยู่รักษาอยู่
โอเคโอเค
อาจจะแม่จ๋า แล้วแต่แม่เลยผมไม่เกี่ยงเรื่องเงิน ผมจำได้ก็แม่ให้
ผมบอกแล้วไงผมไม่ได้จำแม่ได้ตาแดงเขาจำแม่ได้ แม่ไม่ฟังผมอะ
ขอบคุณครับแม่ แล้วแม่แม็กตังแบ็คสีเทาไว้ทำไมนะแม่แม็กไว้ทำไม เอาไว้ให้โน่เหรออ๋อไอโน่ไม่เคยแจกแม่เลยนะผมแจกแม่ตลอดเลยนะ
แม่
ดูดิไอโน่เคยไม่ให้เขาอะ
ไม่เคย
แบบสีเทาเอาไว้ให้นีโน่ ฝากอะไรว่าอะไรครับ อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าให้ว่ามันมั่ง
เออ
ไปว่ามันเดี๋ยวคราวหน้ามันว่าไปว่ามันแล้วมันมาให้แม่ฉันก็ไม่ได้เงินจากแม่สิ แม่ไปเอาหมูมาจากไหนเนี่ย
เนี่ย
ซื้อใครซื้อตาแดง
ซื้อพ่อกูซื้อพ่อกู
โอ้โห แม่มาจากเชียงใหม่แม่ยังไปเชื่อคนพันนี้อีกเหรอ แม่นี่นะ
นี่ผม พ่อผมนี่จะไม่มีใครเชื่อถือเพราะพี่ชายนะผมจะบอกให้นะ
ใครอะ
พ่อผมเนี่ย
พ่อแดงก็ไม่แห่คนนี้
คือพ่อผมเนี่ยเอาหมูมาขายเนี่ย มันก็เป็นหมูเพื่อเอาเงินไปทำให้ลูกไปกินไปใช้
ให้ใคร
ให้ผมให้โน่ให้น้องสองคน
เขาไปปรนเปรอความสุขเขา ก็คือไปทานอาหาร แล้วเขาก็ลงรูปถ่ายรูปจานรูปอาหารแล้วก็รูปเขาแล้วก็บอกว่า ความสุขของเรานะชีวิตเรา
ชีวิตคน ก็
ก็เท่านี้ กินกินไปซะมีอะไรก็กินไป อาหารบนโต๊ะแดกแพงกว่าที่กูกินอีกนะพ่อ กูยังกินข้าวผัดกะเพราข้างทางอยู่เลย
แต่พ่อผมเกือบตายนะวันนั้นนะกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่รู้
พ่อมึงอะ
พี่รู้เปล่า
กูไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยเราอยู่ใต้
อยู่ใต้ที่พ่อผมชักอ่ะ
ชักในห้องน้ำป่ะ ไม่กูถามกูไม่เห็นไงที่ผายคนไม่เห็นก็ต้องถามปะวะ
พ่อผมอากาศในสมองมันไม่ไปหล่อเลี้ยงเขาเลยชัก
เอาชักที่ไหนอะ
ห้องน้ำมาบอก
อ่างทอง
อ่างทอง
ชักที่ไหน
ศาลากลาง
ชักหน้าศาลากลางเชียว ใจนี่ใจถึง
เขาเป็นลมชัก
กูก็พูดถึงเรื่องลงชักไง
มึงไม่บอกอ่ะชักหน้าศาลากลางหมายถึงไปลงชักหน้าศาลากลางมึงไปชักหน้าศาลากลางไอ้ที่หมายดูหยาบคาย
เอ้า คนเราเวลามันชักเนี้ยมึงเชื่อไหมพ่อต้องอายเขาก็ไม่อยากมีอาการนี้ต่อหน้าคนกูถึงแบบใจถึง ไม่อายคนเหรอแล้วอาการเป็นไง
อาการก็โอ้โหน้ำออกเต็มเลย
น้ำออกเต็มเลย
ใช่
โอ้โห ดีไม่ท่วมอ่างทอง
หมายถึงเหงื่อนะ
เอ้าคนชักแบบเนี้ยมันเหมือนคนเป็นลมอะแม่เหงื่อมันจะแตกซ่านหมด
อันนี้ขอฝากพ่อพี่น้องนะครับเพราะว่าคนที่มาดูลิเกเนี่ยก็จะเป็นคนที่ส่วนมากก็สูงอายุหน่อยนึงก็ฝากเตือนด้วยบางทีบางคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าอาการนี้เกิดจากอะไรเกิดจากที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจกระตุก เต้นผิดจังหวะอันนี้เกิดได้กับทุกคนนะครับ
เป็นไงจังหวะไงสามชาติหรือตะลุง ไอ้แน็ก
กูจะพูดอะไรกับมึงดีวะพี่นาย
ไอ้เหี้ย กูไม่คนไม่เคยเป็นกูต้องรู้สิ
คือคนแก่เนี่ยเขาจะมีโรคประจำตัวบางคนเป็นโรคหัวใจบางคนไขมันอุดตัน
เอ้า
ทีนี้ทำอะไรเหนื่อยมากๆเนี่ย
แล้วพ่อมึงอยู่ว่างๆไม่ไปทำอย่างอื่นไปหาโรคประจำตัวมาอยู่ให้ประจำทำไม ให้มันเป็นงานอดิเรกไปสิ
มันเป็นไปตามอายุพี่ดูอย่างแม่ผมเนี่ยกระดูกข้อต่อคอเนี่ยหายไปสองท่อน
อ่ะ แล้วใครไปถอดออก แม่มึงซนไงที่หายไปถอดกระดูกเล่นเหรอ
กูหมายถึงแม่กูอายุมากแล้วมันก่อนไปตามเวลาไม่มีใครขโมยไป
อ๋อไม่ได้ถอด
ไม่มีคนไปถอด
อ้าวแล้วยังไง
พอหายไปสองท่อนเสร็จปุ๊บก็ต้องไปซื้อกระดูกเทียมมาเพื่อเอามาเสียบเพื่อให้ร่างกายเพราะเอฟเฟกต์เนี่ยจะทำให้มือชา แขนซ้ายแม่เนี่ยชา
แล้วแขนขวา
กาแฟ
ไอ้ แล้วมาจากไหนเนี่ย ตกใจ
มึงไม่ต้องมุกเล็กๆมึงไม่ต้องช็อตใหญ่ขนาดนั้นก็ได้
โอ้ไปที่เจ้าภาพเขาอุตส่าห์อยากดูเรา
เจ้าภาพอยู่ไหนครับเจ้าภาพอยู่ไหน
เดินวนเวียนอยู่แถวนี้เนี่ย
อยู่ข้างบนไหมจ๊ะแม่จ๋าขอบคุณแม่ครัวด้วยครับอาหารอร่อยมากเลยนะครับขอบคุณมาก
โอ้โหแม่กับข้าวเค็มดีจัง งานที่อยุธยา
อ๋อแล้วที่นี่ละ
แต่อ่างทองเนี่ยผมมาเล่นนะวัดไหนวันนั้นอร่อย แจ๋วเลยนี่ สาคูไอ้นี่ไม่ใช่สิไอ้
พันมี
พันมี อร่อยมากไอ้ขนมหวาน อะไรวะข้าวเหนียวเปียกลำไยโอ้โหกะทิ
หวานไหม
โอ้โหโอ้ อร่อยจะบอกพูดไม่ถูก
หน้ามึงเหมือนแบบไม่อร่อย
นี่ผมไม่ได้พูดนะไอ้นี่พูดนะ
แม่
กูพูดเหรอกูพูดยัง
แม่ดูหน้ามัน
เอาหน้ากูเป็นไง
อ่ะเมื่อกี้บอกไง
ข้าวเหนียวเปียกสาคู
อ่ะรสชาติ
โอ้โห มันอธิบายไม่ได้เข้าใจป่ะ
อ่ะแม่ดูผมนะอ่ะมึงถามกู
เฮ้ยข้าวเหนียวเปียกสาคูเป็นไง
อร่อยมากเลยครับแม่ครับ
ไอ้จัดนี่เสแสร้งแม่ คนเรามันต้องชิมแล้วมันต้องแบบ ก่อนถูกไหมใส่ปากแล้วโอ้โห
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนสาคูไปไง
โอ้โห ไม่เว้ย
อร่อย
โอ้ ให้ตายเถอะ ฉันจะไม่กินที่ไหนแล้วอ่ะพูดจริง
เพราะว่าที่นี่อร่อยเราจะไม่กินที่ไหนแล้ว
โอ้โหแม่ กูไม่ค่อยเปลืองมุกกูเลย
จะอยู่ชิงร้อยชิงล้านประมาณ4 เทปมันเลยไปไหนเรื่องเลย
นั่งดูไปเรื่อยนะแม่นะลิเกเราเป็นลิเกสไตล์คลายความตึงเครียด
อีกอย่างหนึ่งสปอนเซอร์ของเรา
อ่ะ
ปุ๋ยลูกอรุณ
ครับผม
ใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดกเกษตรกรไทย ใช้ปุ๋ยลูกอรุณนี่ครับ
ครับผมนี่ปุ๋ยลูกอรุณ
ครับผมเพิ่มพูนผลผลิตนะครับผมต้องปุ๋ยลูกอรุณนะจ๊ะ
ขอเสียงปรบมือให้สปอนเซอร์ทั้ง สองสถานที่ครับ ก็มีกับสำเร็จรูปไวๆพร้อมด้วยปุ๋ยลูกอรุณครับผม
อยู่คู่กับต่อ
ขอบคุณมากครับ โอเคเดี๋ยวพี่หน้าจะมีซาลาเปาชูศักดิ์มาให้เราเป็นสปอนเซอร์ด้วย
ซาลาเปาพี่โหน่ง
ใช่ครับผม
จบผลงานการแสดงครับกับแจ็คกี้เดอะคอมเมดี้รับบทบาทเป็นเจ้าแผน น้องนายรับบทบาท
เจ้าของฮะ โอ้กรรมเวรเกณฑ์ชะตาเราเกิดมายากจน ชาติก่อนไม่สร้าง กุศล ชาตินี้จึงต้องทน ระทวย อิจฉาเพื่อนเพื่อนที่คบหา มั่งเกิดมา มั่ง มี บางคนเป็นลูกเศรษฐีหรือบุญเก่าเขามี มาช่วย คงอยากสร้างบุญแล้วตาย ไปเกิดชาติใหม่ ให้รวย
ขโมยขโมย อ๋อกรรมการนี่หว่า
กรรมการเยอะมาก
ตกใจทำไมกรรมการที่นี่รูปร่างเหมือนขโมยเลยวะ
กูนี่ตกใจมึงมากกว่ากรรมการอีกที่หาย
กูตกใจเลยสิ
มึงจะโวยวายทำหาเหวอะไรล่ะ
พระป่าเงินนั้นโอ้โห
นี่ถ้าเกิดโดนขโมยจริงนี่คือมึงตายแล้วนะขโมยมีปืนนี่มึงตายแล้วนะมึงไปโวยวายใส่เขาเนี่ยมึงต้องค่อยๆสะกิดตำรวจนี่
ได้ สักกี่ใคร
อย่างเงี้ยเขาถึงจะจับได้
เมื่อกี้มึงเห็นว่าเขาตกใจไหมกูอยากขโมยรีบจะวางเห็นไหมเห็นไหม คนเราอะ การขโมยมันต้องแอบไงเรื่องธรรมชาติ
เพื่อน
ว่าไงวะ
ถึงเราจะยากจนแต่เราก็มีความสุขเพื่อน วันนี้เนี่ยมีงานที่ดอนเจดี
เออนี่หว่า
เป็นงานใหญ่เลยนะเพื่อน
เฮ้ยกูอยากไปเที่ยวเหมือนกันแต่ไม่มีตังค์ไปเที่ยวเลย
มึงไม่เป็นไรเลย ไม่มีตังค์ใช่ไหม
เออ
วันนี้เนี่ยกูเนี่ยได้รับงานจากพ่อแก่มา
งานอะไรวะ
ให้ไปฉายหนัง
ไม่ใช่นะ
หนังกลางแปลงอะเพื่อน
ให้ตายเถอะ
ไปฉายหนังกลางแปลง
เฮ้ยอะไรมึงได้บ้างไหม
มึงก็ ติดต่อกับผู้ว่าไม่ใช่หรอ
เฮ้ยแต่เขาไม่ได้ให้กูไปถ่ายเขาให้กูไปนั่งดู
มึงก็ไปดูก่อนถ้าเกิดงานหนังเนี่ยมันดีมึงก็ไปเสนอผู้ว่าแล้วก็หนังพ่อแก่กูไปเราจะได้มีงานทำยังไงเพื่อน
เหมือนเราหัวกัน
เออ
เออดีดีดีได้
มีเจ้าภาพใหญ่อยู่
มีเจ้าภาพอยู่ที่นั่นนะ
สบายสบาย
เอางี้เดี๋ยวกูไปด้วยเลยเขาก็จ้างกูดูหนังเนี่ยเรื่องละ50 บาทเลยด้วย ไปเพื่อน โชคดีเว้ย
บอกเพื่อนรักอย่าชักช้า จงรีบไป
ไป
บอกเพื่อนรักอย่าชักช้า จงรีบไป ไปเที่ยวงานดังใจไหม จะได้ตังค์ มึงไปดูหนังกับกูเหรอเพื่อน
ไปเพื่อน
ไปดูหนังในวันนี้ เอ้ยสนุกแน่ ไปดูหนังในวันนี้
สนุกแน่แม่จ๋า
เอ้ยสนุกแน่ รับรอง ไม่แย่ เออ เออ สนุกแน่ไม่แย่ไป
เจ้าแผนกับเจ้าทองครับ ไปที่งานดอนเจดีย์